เอาละสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเบอร์เกอร์อิสเลส คือฉันควรจะกลับบ้านได้แล้วว่ามันช้าเกินไปแล้ว โอเคทุกคนเหมือนว่าเรานะคะ จะมาซื้อพิซซ่า โอ๊ยมันขับเลนขวาด้วยอะ ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศ โอเค ใช่ปะ ปกติเราขับเลนซ้าย เอ๊ะ หรือเปล่า <laughs> Burger and Fries ไม่ใช่ Burger and Fry ด้วยนะ and Fries ที่แปลว่าเบอร์เกอร์และความกลัว โอ้โห วิวดีจัดจัดพระจันทร์เต็มดวง จันทร์เต็มดวงและดาวบนท้องฟ้า โอเค เราต้องอยู่เลนขวาเข้าไว้นะทุกคน ขวา ขวา <laughs> โอ้โห แล้วมีไฟตามทางแบบนี้มัน easy นะคะ แต่ว่าทางสองข้างนี่ก็ค่อนข้างที่จะมืดไปหน่อยล่ะ เออ แล้วก็ปั่นจักรยาน โอ้ มีคุณลุงค่ะ ขับรถสวนทางมา โอเคเลยอันนี้ แต่ลุงขับช้ามาก จักรยานเราดูเหมือนจะปั่นเร็วกว่าลุงขับอีกนะ เออ อ่ะ อยู่ดีๆก็เริ่มเงียบ เหมือนว่าไฟมันจะเริ่มห่างแล้วด้วยนะทุกคน วิ โอ้ แล้วมีใครเขามาทิ้งจักรยานอะไรไว้ตรงนี้ โอ้ แล้วคนขับไม่อยู่อาจจะหล่นจากท้ายรถก็ได้นะ เออ ไม่มีเจ้าของเจ้าของของเขิงอะไรก็ไม่มีหล่น มีแต่จักรยานหล่นอยู่ โอ้ แล้วทางตรงนี้มืดมาก อุ้ย ใครอะ อุ้ย ทุกคนเห็นเหมือนกันปะ ชิปและแม่บอกว่าอย่าไปทาง เอาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย อ้าว อะไรอะ Is this คือมันช้า มันสายเกินไปแล้ว ฉัน ฉันต้องรีบกลับบ้าน แล้วตัวหนังสือมันเริ่มเลือนลางแล้วค่ะทุกคน มันไม่ชัดเหมือนที่แรก เอ้ย เดี๋ยว มันรถมันคุมยากๆกัน แล้วเบอร์เกอร์อยู่หน้าแล้วทุกคน เราจะต้องมีความพยายามในการเอาเบอร์เกอร์กลับไปกินที่บ้านให้ได้ โอ๊ย ทำไมมันใส่ๆ ใส่ๆอย่างเงี้ย อะไรอะ เออ เหมือนรถมันเริ่มคุมยากขึ้นแล้วหรือเปล่า สติสตังค์ไม่ค่อยมีฟั่นเฟือน อุ๊ย แล้วอะไรอะ เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้มัน มันไม่มีหุ่นอะไรแบบนี้ปะ เห็นปะทุกคน มัน มันมีหุ่นแบบ เหมือนหุ่นไล่กาอะไรเงี้ย แต่ด้านข้างเราเหมือนจะไม่ใช่ทุ่งนานะ โอเค โอ๊ย รถคุมยากจัดๆเลย ไฟก็มืดค่ะ โอ้ แล้วรถตะลุงสวนทางมา ขับช้าอย่างมากอย่างโคตร <laughs> เอาจริงจักรยานเราเร็วกว่าจริงๆนะ เอาจริงๆ คนเรามันจะอยากกินเบอร์เกอร์อะไรมืดๆขนาดนี้ คือโทรสั่งก็ได้ไหม อ่ะ แล้วเจอจักรยาน อุ๊ย วิคราวนี้มีเลือดด้วย แล้วเหมือนมีรอยเท้าคนเดิน เฮ้ย คนนี้ปะวะ วิ แล้วเขาหายไปแล้วคุณครับ จักรยานคุณนะอยู่ห้องละ เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีทางที่คนเดินจะเดินได้ไวกว่า วิ ดับไปแล้ว เอาแล้วกลับมาที่เดิม เหมือนเราจะไปได้ไกลกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะทุกคน เออ เหมือนเราจะไปได้ไกลกว่าเมื่อกี้นิดนึง แล้วเมื่อกี้ตัวหนังสือเราเริ่มอ่านไม่ออกแล้วสติสตังเราเริ่มไม่มีแล้วทุกคน เราเจอเรื่องหลอนหนึ่งเลย คุณลุงขับรถวนมาซ้ำ สอง จักรยานคราวนี้เพิ่มเติมคือมีเลือด สาม ก็คือมีผู้หญิงที่เดินไวกว่าจักรยานทุกคน อันนี้ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่เลย เฮ้ย อ๋อ แล้วหุ่น เอ๊ะ มันใกล้กว่าเดิมปะ หรือคิดไปเอง อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นมือตัวเองมีเลือด ไม่นะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ กินเบอร์เกอร์ กูเดินเบอร์เกอร์กลับบ้าน ขอแค่เอาเบอร์เกอร์กลับบ้าน ไม่อยากจะยุ่งกับใครอะไรใดๆทั้งนั้นนะเหรอ อุ๊ย แล้วตะลุง เฮ้ย ลุงครับ สิบแล้ว ลางสังหรณ์ อีลุง รถก็ขับยากจะจัดแล้ว ทุกคนเห็นปะ ลุงมันเอาหัวโขกกับพวงมาลัยรถด้วย โอ้โห นองเลยคราวนี้ นองเลย ปั่นเลย อย่างไวอย่างว่อง ปั่น ปั่นจนกล้ามโตน่องผุด อย่าหยุดไอ้น้อง ปั่น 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 สะบัดแขน ปั่น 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 <laughs> มันร้องอย่างงี้ป่ะ โอ้โห แล้วคนจะรีบไง คนจะรีบ จะรีบไงครับ วิ ได้ยินเสียง อะไรอะ ทุกคน เขา แล้วเขาเดินมาด้วย โอ้โห ข้างหน้าก็ติดรถไฟ ขอร้องเลยอันเนี้ย ขอร้อง อย่า โอ้โห อุ้ย เฮ้ย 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 หายไปแล้ว หายไป อุ้ย อุ้ย แล้วมีรอยแปะมือตรง เอ้ย อะไรอะ มีรอยแปะมือบนรถไฟทุกคน เมื่อกี้มันโผล่มาหน้าเรา คือไงอะ ถ้าเราชนนี่คือไม่ได้ปะ เราจะต้อง โอ้โห อุ้ย อุ้ย นะ มึงนะ ไม่ ไม่แหลก ต้นไม้ล้มก็มี ไม่แหลกครับแบบเนี้ย อุ้ย โอ้โห ขวา ขวา แล้วเราต้องขับเลนขวาไง แล้วมันมาอย่างงี้ ถ้ารถสวนมาจะทำยังไงฮะ โอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้โห โอ้โห มีคานมาด้วยทุกคน ต้นไม้ ต้นไม้ มา มันต้องโผล่มาอีกแน่ๆ ไม่ไล่แหลก อุ้ย โอ้โห easy อันนี้บอกเลย เรื่องหลบเรื่องหลีกเนี่ยไว้ใจผมครับ ต้นไม้ แล้วเสียงหลอนข้างๆหูด้วยนะอันเนี้ย <laughs> อ๋ออุ๊ยเรามืดอีกแล้วอย่าบอกนะว่า อ้าวแล้วคราวนี้ตัวหนังสือกลับด้านจับแม่กลับมาที่เดิมเลย แล้วมันจะมีซาวบางอย่าง ระทึกหูระทึกใจ เหมือนเดิมนะเหตุการณ์วนซ้ำ อีตาลุงโหแล้วเบอร์เกอร์ซอสซึมออกมาแล้วเนี่ย นี่ถ้าแม่ใช้ให้มาซื้อนี่คือถือไม้เรียวรอแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแล้ว เหมือนหุ่นไล่กาจะหายไปแล้วป่ะทุกคน ใช่ป่ะทางขวาเมื่อกี้ แล้ว step ต่อมาคืออะไรรู้ป่ะเราจะเจออีตาลุงเนี่ยขับรถสวนมาเมื่อกี้เอาหัวโขกพวงมาลัยดูคราวนี้ลุงจะทำอะไรให้เราหลอนอีก บรรยากาศอย่างนี้เฮ้ยนี่ไงลุงมาแล้ว ตกใจหมดไอ้ ลุงตุยแล้วทุกคน ซิปและอันนี้ซิปเลยแล้วเมื่อกี้มันลอยมาโผล่แวกข้างหลังแล้วนะนิดนึงนะนิดนึงนะอันนี้ เฮ้ยจักรยานหายไปแล้วทุกคนแต่ว่ารอยเลือดยังอยู่นะ รอยเลือดนิดนึงเดี๋ยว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  โอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> ทุกคน อันนี้ เริ่มหลอนแล้วจริงอันนี้หลอนแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่เอ้ยอันนี้อะไรอะ อุโมงค์เหรออ๋อนึกว่าจะอุโมงค์ยาวอุโมงค์สั้นๆนะ อุโมงค์เอ้ยอันนี้เหมือนเป็น ข้างๆอ๋อเหมือนจะเป็นสะพานนะ สะอุ้ยไฟอะไรอะ ไฟอะไรอะขาวๆ เหมือน มีสายตากำลังจับจ้อง นี่น่า พอเราขับมาแบบเหมือนมันค่อยๆลอยขึ้นนะ คน เอาอีกแล้ว เฮ้ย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  อะไรอะ ช้าๆที่คนขับจักรยานอยู่ไม่เห็นเลยเฮ้ย ทุกคน มีฟันไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่คนทั่วไปแล้วอุตส่าห์จะหุ่นใจ โอ้โห ต้องมาหนีแล้วคือจะบอกว่ากลัวอย่างมากเลยนะกับการที่ถูกอะไรไล่ล่าวิ่งตามเนี่ยโอ้โหแล้วทางแตกทางแยกแล้วเราอยู่บนสะพานทุกคน โคตรจะไม่ปลอดภัยโอ้โหเราก็ยังขับตามมาอีกต้องหลบต้องหลีกขวาทีซ้ายทีโอ้มองไม่เห็นมองไม่ค่อยเห็น อุ๊ยอ๋อนี่นี่นี่ไม่ไล่แหลกครับไม่ไล่แหลกนี่เลยสเต็ปอย่างโยก <laughs> โอ้โหไปตามระยะประชิดเลยทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้แล้วทางคือแบบระยะการมองเห็นทัศนวิสัยโคตรจะไม่ดีเบอร์เกอร์ก็ซอสซึมออกมาแล้ว ใกล้ไปโอ๊ย ตกหลุม อย่าบอกนะว่า โอ้โห มันยังตามไปเหยียบซ้ำ นิสัยนะ อันเนี้ย นิสัย not yes นะคะ เรายังต้อง อ๋อ นึกว่าต้องกลับไปเริ่มใหม่เหรอ มันขับตามมาแล้วทุกคน มาแล้ว ปั่น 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 สะบัดแขน ปั่น ปั่น <laughs> ใช่ปะ มันร้องอย่างงี้ปะ ทียี่สิบหกอะไรนั้นปะ เออ มันเก่ามาก เฮ้ย แล้วมันคือ โอ้ บนรถนั่นคืออีตาลุงที่ตุยนี่หว่า เราต้องรีบปั่นแล้วค่ะทุกคน จ้วง อ้าว บึดจำบึดจำบึดจำบึด บึดจำบึด <laughs> อ๋อ อันนี้ อันนี้ขับจักรยานเนาะ ขี่จักรยานเนาะ ไม่ใช่พายเรือ โอ้โห แล้วแบบ ทางยังแตกกันโหรอ เดี๋ยวนะ แล้วช่วงเลี้ยว ดีนะเป็นจักรยาน ที่เป็นรถยนต์นี่คือตกไปแล้ว แล้วคือข้อสงสัยก็คือ ไอ้รถยนต์นี่มันขับตามเรามาได้ยังไง เกินไป อันนี้เกินไป โอ้โห นี่ทางกว้างมากเลย นะ มองก็ไม่ค่อยจะเห็น ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย รอดยัง รอดยัง ยัง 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 อุ้ย โอ้โห รอดทางตรงทางเดียว รอดหรือยัง อ้าวโห มันตามเรามาไม่ได้แล้วทุกคน เพราะว่า เอ่อ ล้อรถมันไม่น่าจะผ่านมาได้ โอเค รอดแล้วหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อุ๊ย อ้าว อย่าบอกนะว่า โอ้โห พระเจ้า เฮ้ย ขอร้องเลยอันเนี้ย ปั่นจนแบบฟ้าจะสางอยู่แล้ว <laughs> ขอร้อง อันเนี้ยไม่ใช่เกม Burger and Fries แต่ว่ามันคือเกมปั่นจักรยานแบบฝึกความอดทนนะทุกคน <laughs> เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย หุ่นมันหันตามเราทุกคน ไม่ไม่ได้คิดไปเอง อันนี้ขนลุกเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันลอยตัด ไม่ใช่ลอย มันปั่นจักรยานแซงเราด้วย โอ้โห หยามจัดเลยอันเนี้ย หยามจัด คือมันจะบอกว่าเราปั่นช้าไง <laughs> ด้วยการปั่นปาดหน้านะ อันนี้นะ ปั่นปาดหน้าเรา โอเค เราจะไม่ยอมค่ะทุกคน เราจะปั่นไป เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลย มีทางโค้งด้วย เดี๋ยวนะ เหมือนเมื่อกี้มันก็ไม่มีทางโค้งแบบนี้ป่ะ หรือมันมีวะ ไม่มีสิ เออ มันไม่มี หรือมันมี เอ้ย อุโมงค์ โอ้โห แล้วตัวอะไรอยู่ข้างบน แม่งโคตรไม่น่าจะเข้าเลย แล้วคือซ้ายขวาอย่างนี้ อะไรโผล่มา คือเรา เดี๋ยว เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนค้อเหล็กอะทุกคน เหมือนอะไรกระทบกันสักอย่างแล้วเบอร์เกอร์สั่นนะคะทุกคน <laughs> ลำพัง อุ๊ย ทางจักรยานอะ ลำ ระวังจักรยานสิ ใช่ปะ ไอ้ป้ายสามเหลี่ยม อุ๊ย โอ้โห แล้วมันขับปาดหน้าไปอย่างเร็ว อย่างไว อย่างว่อง หมายความว่ายังไง อ้าว แล้วหันไปอีกทีคือมืดแล้วค่ะทุกคน เกลียดมากเลยนะ กับการที่อยู่ในอุโมงค์อย่างเงี้ย โอ๊ย อะไรอะ อย่าบอกว่ามีอะไรตามมา เหมือนจะมีมือ และ หัว ไม่อยู่แล้ว เย็ดแล้วโอ้โห ไปดักรอข้างหน้าก็ได้มั้งโอ้โหไอ้นี่ตามหลังมาไอ้นี่ยังปั่นจักรยานปาดแล้วยังมี ไอ้ราวสีเหลืองมากั้นอีกโอ้ชนเข้าให้ แม่จ๋าไม่กินแล้วเบอร์เกอร์ไม่กินแล้วจะโอ้โห มันใกล้มาแล้วปั่นเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ โอ้แม่เจ้าโว้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่ามาปั่นอย่ามาเบียดอย่ามาเสียดขอร้องเลยอันเนี้ยขอร้อง วิญญาณปั่นจักรยาน เหลือจะเชื่ออันเนี้ย โอ้โห หลบอันเดียวไม่พอโอ้โหแล้วนี่ก็ตามมาติดๆนี่ก็ หลังอุ้ยเหมือนจะเจอทางออกแล้วทุกคนอันนี้มันเล็กกว่ามันต้องเข้ามาไม่ได้โอ้โหแล้ว มืออะไรแย่มาอย่ามาจัดอย่ามาทัช <laughs> อย่าทะลึ่งเบเบ เอ้ยอย่ามาทัช อะไรมันยื่นออกมา ตัวนู้นแต่ตัวนู้นตามเข้ามาไม่ได้ทุกคนขออุ้ย ไอตัวนู้นตามไม่ได้แต่ไอรถมันมา ลุง ยังมาอีกเลย ไอตัวแขนนี้เราก็น่าจะโดนไม่ได้ทุกคนถ้าถ้าโดนนี้เราจะโดนทัชโดนดึงโดนโดนลึงโดนถึงแน่ๆ หยุดก็ไม่ได้นะ เราต้องปั่นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอีลุงมันขับเอ้ยอ้าวลุงหายอ้าว ลุงไม่ตามมาแล้วเลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วกลับมาที่เดิมทุกคน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงกับเบอร์เกอร์อันเดิมทุกคนไม่ได้ละ ไม่ได้โอ้ยอะไรอะ It's too late คือมันช้าเกินไปเหรอทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้น โอ้แล้วเสียงอะไรอะท้องฟ้าเปลี่ยนไปทุกคน ดาวเต็มฟ้ากับพระจันทร์ดวงกลมโตแล้วนี่อะไรทำไมพื้นมันเปลี่ยนเป็นสีแดงเงี้ย คืออะไรอะแล้วไอ้แท่งๆที่โผล่มาเดี๋ยว อันนี้อะไรอะ ยู เอฟ โอ อะ อ๋อไม่ใช่เฮ้ยไอ้ตาสีขาวๆเหมือนกับไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงสะพานเลยปะ เฮ้ยอะไรอะผู้คุมวิญญาณเลย อะไรเลย มาทำไมกันครับ สี่ตนสี่องค์ อุ้ยเราหายไปแล้วทุกคนเรายังคงปั่นอย่างต่อเนื่อง มันจะนำพาเราไปสิ้นสุดที่ตรงไหน เดี๋ยวนะ ไอ้วงวงแดงๆอย่าบอกว่าไม่ใช่ว่าเราต้องปั่นไปไอ้วงวงแดงๆเฮ้ย เหมือนจะเห็นทางสิ้นสุด หรือเปล่า เอ๊ะ แท่งๆสองอันโผล่มาอุ้ยแล้วอะไรเฮ้ย ป้ายเหมือนเป็นทางออกทุกคนเราเจอทางออกทางออกอยู่ข้างหน้านี่เองเออ โอ๊ย อะไรอะ อุ๊ย สองมือโดนจับตรึงแล้ว เฮ้ย ไอชุดขาว อะไรอะ หูมาหักคอหักแขนหักขา ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวยะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย คือ เอาแล้วโดนแหลกไปแล้ว You don't to belong You do not to belong You don't to belong อะไรอะ คืออะไรอะ คือเราต้องหนีออกทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้จ้วงเขาให้ แล้วอะไรเนี่ย ดวงตาหมุนๆ และถุงเบอร์เกอร์อันเดิม อย่าบอกว่าอยู่บนจักรยาน เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย แล้วรอยเลือดที่พวงมาลัย อย่าบอกนะว่า นั่น ทุกคน ที่แท้ เราก็คือคนที่ขับรถชนหญิงสาวในชุดสีขาวเมื่อกี้ ที่ปั่นจักรยานมาเสียชีวิตนั่นเอง โอ้โห ไม่ได้กินนะเบอร์กงเบอร์เกอร์ Have a nice meal เลิกกินเบอร์เกอร์ตลอดชีวิตจ้า <laughs> โอเค สำหรับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้นะคะ Catch you later บ๊ายบายค่ะ ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว